กำเนิดพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระเครื่องดังหนึ่งในเบญจภาคี หากกล่าวถึงพระเครื่องชื่อของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ซึ่งต่างเป็นพระเครื่องที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมพรังสี เป็นผู้สร้างและปลุกเสก ย่อมเป็นที่ศรัทธาและนิยมกันในวงการผู้สะสมพระเครื่อง พระสมเด็จวัดระฆังสร้างก่อนพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม โดยจัดสร้างในปริมาณที่จำกัด ราคาในวงการพระเครื่องอยู่ที่หลักล้าน และหาของแท้ยาก นักสะสมส่วนใหญ่จึงหันมาให้ความสนใจพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมแทน เพราะมีจำนวนมากกว่า มีพิมพ์ทรงให้เลือกบูชามากกว่า และราคาย่อมเยากว่า วัดบางขุนพรหมที่เป็นถิ่นกำเนิดพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงธนบุรี เดิมเรียกชื่อว่าวัดวรามตาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าวัดอำมาตยรส แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหม วัดบางขุนพรหมมีพระองค์เจ้าอินกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยรัชกาลที่สามเป็นผู้ดูแลทำนุบำรุง กระทั่งพระองค์เจ้าอินสิ้นชีพิตกษัย ก็มีเสมียนตราด้วง ต้นตระกูลธนโกเศษมาเป็นโยมอุปถากแทน ถึงสมัยรัชกาลที่ห้ามีการตัดถนนวิสุทธิกษัตริย์ผ่านกลางวัด แยกวัดบางขุนพรหมออกเป็นสองวัด คือ หนึ่ง วัดบางขุนพรหมใน ที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์ และพบพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมในกรุ สอง วัดบางขุนพรหมนอก ตามพระนามพระองค์เจ้าอินที่ประดิษฐานพระหลวงพ่อโตยืนองค์ใหญ่ พศสองพันสี่ร้อยสิบสาม เสมียนตราด้วงได้ปรึกษากับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง พระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นที่ตนมีความสนิทคุ้นเคยว่าอยากจะสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพราะการสร้างพระเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตเริ่มชราภาพ ท่านชอบวัดบางขุนพรหมมาก มักจะเดินทางไปไปมามาระหว่างวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมเป็นประจำ การสร้างพระครั้งนี้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเห็นชอบ และยังแนะนำว่าถ้าจะสร้างพระให้สร้างเป็นพระเนื้อผง เหมือนที่ท่านเคยสร้างพระวัดระฆังที่มีชื่อเสียง ซึ่งพระวัดระฆังมีชื่อเสียงเป็นที่เช่าบูชากันตั้งแต่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตยังไม่สิ้น โดยท่านจะให้ยืมบล็อกที่สร้างพระวัดระฆัง ซึ่งเป็นบล็อกที่นิยมมีอยู่สี่บล็อกด้วยกัน ได้แก่บล็อกพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์ทรงเจดีย์ บล็อกพิมพ์เกต บล็อกพิมพ์เกตบัวตูม และบล็อกฐานแซม การสร้างครั้งนั้นมีความคิดว่าจะสร้างให้ได้มากที่สุด สร้างให้ครบพระธรรมขันธ์คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ สันนิษฐานว่าจำนวนที่สร้างจริงคงไม่เกิน หนึ่งหมื่น องค์ เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำไปบรรจุในองค์พระเจดีย์ใหญ่ เพื่อที่ต่อไปภายหน้า หากประเทศชาติวิบัติจนประชาชนเดือดร้อน ก็สามารถนำพระที่สร้างขึ้นออกมาใช้ได้ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตมอบมวลสาร ผงวิเศษหลายชนิดที่ท่านปลูกเสกจากการร่ำเรียนตั้งแต่เป็นสามเณร ทั้งแนะนำให้ใช้เนื้อผงปูนเปลือกหอย หรือปูนหินผสมผสานสร้างพระขึ้นมา หากการสร้างพระให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ บล็อกแค่สี่บล็อกคงไม่พอ เสมียนตราด้วงจึงให้ช่างสิบหมู่ที่เคยแกะบล็อกให้สมเด็จพระพุฒาจารย์โตทำบล็อกเพิ่มขึ้น โดยให้เลียนแบบพิมพ์เก่าของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่สร้างขึ้นในคราวนั้น จึงมีทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ด้วยกัน ประกอบด้วย พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์สังฆาติหูช้าง พิมพ์สังฆาติไม่มีหู พิมพ์อกครุฑ พิมพ์อกโผล่ พิมพ์ปลกโพ และพิมพ์ไสยาสน์ เมื่อสร้างเสร็จก็จะบรรจุลงพระเจดีย์ แต่ในการสร้างพระครั้งนั้นต่างจากการสร้างสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตที่สร้างจำนวนน้อย ท่านสร้างพระด้วยความประณีต พิถีพิถัน พระที่ออกมาทุกองค์แทบจะเหมือนกันหมด โดยท่านสร้างด้วยตนเอง แต่ละวันจึงสร้างเพียงไม่กี่องค์ เมื่อท่านสร้างเสร็จตากแห้งแล้วแจกเลย ไม่มีความเสียหายจากการลงกรุ ขณะที่พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมสร้างปริมาณมาก มีผู้ร่วมจำนวนมาก การกดพิมพ์ต่างๆ ตามน้ำหนักมือที่ต่างกัน และความเอาใจใส่ที่ต่างกัน จึงผิดเพี้ยนไปบ้าง พอสร้างเสร็จก็ไปใส่ไว้ในกรุ ถูกความร้อนความชื้น แร่ธาตุในดิน พระที่ตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวย อาจจะบิดเบี้ยวโค้งงอ ที่สำคัญอีกประการ สมเด็จบางขุนพรหมแก่ปูน คือใช้ปูนเป็นตัวนำหลัก แต่สมเด็จวัดระฆังมีทั้งมวลสาร ปูน ผงวิเศษ ดังนั้นรูปทรงพระของสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงสวยสู้พระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ ทั้งที่เป็นแม่บล็อกเดียวกัน เมื่อสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเสร็จ ในตอนบรรจุกรุสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมาร่วมปลูกเสก คราวนั้นท่านได้นำพระเครื่องใส่ย่ามติดตัวมาด้วย คือสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จเกศชัยโยจังหวัดอ่างทอง พิมพ์เจ็ดชั้น มาร่วมใส่เข้าไปในกรุด้วย ดังนั้นหลังจากแตกกรุออกมา บางคนเคยพบพระเครื่องดังกล่าวอยู่ในกรุวัดบางขุนพรหม ต่อมาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไทยได้ส่งทหารไปร่วมรบ ก็เกิดความวิตกหวาดกลัวว่า เมื่อเกิดสงครามจะเกิดภัยพิบัติ ต้องหาของป้องกันตัว การพบพระสมเด็จบางขุนพรหมครั้งแรก จึงเป็นเพราะประชาชนต้องการหาของศักดิ์สิทธิ์มีความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะของที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้บรรจุเอาไว้ ซึ่งการบรรจุในครั้งนั้น ไม่ได้เป็นการแอบบรรจุ แต่มีการฉลองใหญ่โตเป็นที่เล่าขานต่อกันว่า เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้นำพระบรรจุไว้ในกรุวัดบางขุนพรหมมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สมเด็จวัดระฆังก็มีราคาหายาก จากเหตุที่กล่าวข้างต้น ทุกคนจึงอยากหาของมาทดแทนเพื่อป้องกันพยันตราย ซึ่งเผอิญองค์พระเจดีย์ที่บรรจุพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมีโพรงอากาศขนาดเท่าข้อมือ ถ้าใช้ไฟส่องก็จะมองเห็นพระวังอยู่ข้างล่าง แต่ลงไปเอาไม่ได้ จึงนำดินเหนียวมาผูกปลายเชือกคล้ายเบ็ดตกปลา หย่อนลงไปในโพรงอากาศ เพื่อตกพระขึ้นมา พระที่ได้มาในครั้งนี้เรียกว่ารุ่นตกเบ็ด พระที่ตกได้ส่วนใหญ่เป็นพระที่วางอยู่ด้านบน ไม่ได้ถูกอะไรทับถม ทำให้เป็นพระที่คราบกรุน้อย เนื้อหาไม่เสียหายมาก แต่หลังจากตกเบ็ดขึ้นมาได้ ทำให้เกิดการแย่งเช่าบูชากัน จึงตกเบ็ดกันเรื่อยมา โดยที่ไม่ต้องการไว้ป้องกันตัวแล้ว แต่เป็นเพื่อค้าขายหวังผลกำไรเท่านั้น มีการแข่งขันราคากันมาก เพราะทุกคนเชื่อมั่นว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นผู้สร้าง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงเริ่มมีราคา เกิดการแย่งชิงกันชุลมุนวุ่นวาย ทำให้พระเดือดร้อน จึงมีการเฝ้าระวังไม่ให้ตกเบ็ด โดยนำปูนมาอุดรูที่ตกเบ็ด เพราะกลัวเจดีย์จะพัง เรื่องก็เงียบไปพักหนึ่ง แต่เมื่อรู้ว่ามีสิ่งที่มีค่ามีราคาอยู่ในนั้นแล้ว ทำให้พวกมิจฉาชีพเจาะเจดีย์ขโมยพระมาได้บ้างบางส่วน ซึ่งเป็นพระที่อยู่ด้านบน พ.ศ. สองพันห้าร้อย ทางวัดเห็นว่า หากปล่อยไว้เช่นนี้ จะทำให้พระเจดีย์พัง และทรัพย์สินที่เสมียนตราด้วง และสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเก็บไว้เกิดความเสียหาย จึงประชุมกันเพื่อเปิดกรุเป็นทางการในปีนั้น โดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นมาเป็นประธาน พระที่ได้จากเปิดกรุมีประมาณ สามพัน องค์ พระทุกองค์จะใช้ตราของวัดประทับตราที่ด้านหลัง พระที่ขึ้นมาในคราวนั้นจะมีคราบกรุจับหนา บางทีย่นเป็นหนังกระเบน บางองค์กอดกันเป็นก้อนต้องค่อยๆกระเทาะออก จากนั้นจึงเปิดให้เช่าบูชา โดยใส่ถุงไม่ระบุว่าเป็นพิมพ์อะไร ใครอยากได้พระที่สมบูรณ์ก็เช่าไปองค์ละ หนึ่งพัน ซึ่งเวลานั้นทองคำราคาบาทละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนพระที่หักชำรุด ทางวัดก็นำมาต่อกันหลายพิมพ์จนสมบูรณ์ ซึ่งสมัยนั้นแชล่มบัวเปลี่ยนสี เป็นนักต่อพระฝีมือดี เมื่อต่อเสร็จสมบูรณ์ก็นำออกไปให้เช่าองค์ละ ห้าร้อย บาท